โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม GTA San Andreas นะครับ กับผมคนเดิมเลย มีตัวละครหลักมันชื่ออะไรวะ ช่างมันนะครับ เราไปทำภารกิจกันต่อเลยดีกว่า นี่ก็เป็น mission ที่ 3 แล้วนะครับ Tagging up Turf นะครับ ขึ้นรถขึ้นรถ อ๋อ ภารกิจนี้ แต่นานๆจันมาแล้วไม่ได้เล่น GTA มานาน ภาคนี้ครับเขาก็ ให้ ไปดูเองแล้วกันนะครับ นี่ต้องเต๋าหน่อย ขับแซงตำรวจมันทำไมตำรวจทำไม ครับในเกมต้องเจ๋งนะครับอ๋อจะเอาเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกัน ครับภารกิจนี้นะครับก็ให้เรา ไปพ่นสเปรย์นะครับพ่นสเปรย์ทับสเปรย์ของแก๊งอื่นๆนะฮะเพื่อความเท่นั่นเอง นี่ตอนแรกๆผมเล่นใหม่ๆผมก็งงเหมือนกันนะว่า ทำไมมันพ่นไม่ได้สักทีหนึ่งวะอ๋อแต่คือตรงนี้เขาทดลองให้เราดูเฉยๆครับ ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่เลย ตอนนี้เขาให้ รู้แล้วครับเขาให้เรามาที่จุดสีเขียวในแผนที่นะครับเพื่อมาพ่นสเปรย์ทับแก๊งอื่นๆนะครับ แก๊งอื่นๆตอนภารกิจตอนนี้ก็คือให้พ่นสเปรย์ทับแก๊งสีม่วงแก๊งแห่งชาวเกย์รู้จักไหมครับ นี่พ่น อีหยังวะ ได้แล้ว แล้วก็วิ่งกลับไปที่รถครับ ฟึบ เขาให้เราไปไหนต่ออ๋อ เขาให้เราไปที่จุดสีเหลืองในแผนที่นะฮะ ไปเอ็ดโรสซันโตส อ๋อไปที่เมืองอีกเมืองนึง เหรอหรือเปล่า โอ้ยตำรวจ ปวดตำรวจ ครับ โอ้โหดู แล้วเขามาไหว้วับทำไม นักเลงครับนักเลง เฮ้ยไปไหนแล้วกลัว เอาอะไรของมันอะไรของมันไม่เป็นไรครับโตแล้วครับกลับบ้านเองได้ครับ จะได้สปรีสปรีสตรอเบอรี่กินทรี อ๋อ นี่นะครับนี่มีพวกแก๊งสีม่วงอยู่ด้วย เรามาเก๋ๆหน่อยครับโกโก้หน่อยมีเอ้ยปืนเราไม่ใช้ สองมี ครับ ตัวให้สองครับเอาไง what the fuck แม่มึงไงสัตว์ทำไมอ่ะไอ้ขี้แก๊งเกย์ มึงทำไมกูจะพ่นทับสเปรย์มึงทำไมวะข้องใจก็จัดดิไอ้เกี้ยวอ้วนมึงจะกันหักพ่อมึงเหรอ ลงไป ก็คือล้มนี่ก็คือพลาดครับได้แล้วมา ใครกล้ามีปัญหาครับรุ่นใหญ่ ทางนี้ แล้วเราตำรวจโอ้ยตำรวจอยู่ตรงนี้มันไม่เอาเรื่องวะ เขาเรียกฉลาดฮะ ไหนวะ อ๋อ ไหนวะ ทำอะไรวะ ตำรวจไม่ถึงหรอกข้างบนเหรอ อ๋อ เอาไปไหนอ่ะอ้าว หามเอ้ย ดูสิ ไหนไหน ไหนวะ นี่ไง แหมมึงพ่นมาซะตรงนี้นะ อยากดังเหรอ ไหนต่ออ๋อรถมารับ กระโดดลงไปเลย เฟี้ยวหน่อยเฟี้ยวหน่อยไปแล้วไปแล้ว มาแล้วครับ เอาแล้วครับอ่ะ ทำไมตัดหน้าทำไมทำไมนี่เฮียเฮีย รีบไปหน่อย ภารกิจจบแล้วครับกลับไปที่สวิตโฮม ง่ายเนาะ เอ้ยเลยอ๋อมีเป็นทางลัดนะฮะ จบ เอ้ยชุบบีทรีชุบีชุยอะไรอ่านไม่ออก มันไม่ได้ยินเสียงครับ ภารกิจจบแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย